เนาะให้สูตรการดีท็อกดีท็อกเขาเรียกสูตรการดีท็อกลำไส้นะคะจะได้ไม่ต้องไปสวน บางคนถ่ายยากเนาะต้องไปสวนใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยก็เพียงพอนะคะเพียงแต่ว่าสำหรับคนที่ธาตุหนักจริงๆแล้วคิดว่าแบบเฮ้ยฉันก็ถ่ายทุกวันเลยนะแต่ทำไมท้องฉันใหญ่ฉันก็ถ่ายทุกวันเลยนะแต่ทำไมฉันตัวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นฉันมีชั้นมากขึ้นอะไรเงี้ยลองเอาตัวนี้ไปเสริมดูสักนิดนึงเพราะว่ามันเป็นการดีท็อกลำไส้ถ้าเกิดว่าลำไส้เราสะอาดเนาะคุณลำไส้สะอาดแน่นอนที่สุดค่ะเราก็ผิวพรรณดีค่ะถูกต้องไหมคะขี้ไปไปเลี้ยงสมองสมองดีอีกนะคะเพราะฉะนั้นลำไส้ต้องสะอาดเอามะขามเปียกอะค่ะไปเลือกมะขามเปียกที่มันแบบว่าใหม่หน่อยนะคะไม่ใช่เอาที่เขาเก็บกุจนดำปีนะคะอ่าไปเลือกมะขามเปียกนะคะที่เขาทำแกะเม็ดออกอะนะคะสักประมาณกำมือหนึ่งประมาณนี้นะคะกำมือเดียวหรือถ้วยเล็กๆอะค่ะเสร็จแล้วค่ะใส่น้ำ สองจุดห้า ลิตรลงไปต้ม นะคะใส่เกลือไม่ต้องเยอะอะค่ะไม่ต้องให้มันเค็มมากค่ะประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ของช้อนชาก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็ต้มให้เดือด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 นะคะพอเดือดเสร็จปุ๊บนะคะถ้าใครมี หญ้าหวานใส่หญ้าหวานแต่หญ้าหวานมันจะทำให้รสชาติเพี้ยนนิดนึงนะคะเพราะว่าผงของหญ้าหวานนะคะมันจะเป็นสมุนไพรแท้ๆไงคะมันมันจะมีกลิ่นไอของหญ้าขมๆหน่อยนึงนะคะมันหวานจริงแต่มันหวานอมขมๆปลาแรมแปรมนะคะหญ้าหวานแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อความอร่อยอร่อยเพลิดเพลินนะคะกินแล้วแบบได้ประโยชน์ด้วยเพลิดเพลินด้วยกินอย่างต่อเนื่องอะไรอย่างนี้เพราะว่าไม่มีไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวของหญ้าหวานเราก็ใส่น้ำตาลโตนดหรือน้ำตาลมะพร้าวนะคะเพราะเป็นน้ำตาลที่ไม่ผสมน้ำตาลปี๊บนะต้องเอาเป็นน้ำตาลแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ผสมน้ำตาลปี๊บเพื่อที่จะไม่ให้แบบอุ้ยนะผอมลงแต่เป็นเบาหวานอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะโอ้ยนะรูปร่างดีผอมลงแต่เบาหวานมาเยี่ยมไม่เอานะคะไม่ไม่ใช้น้ำตาลทรายอะไรพวกนี้เนาะเราใช้น้ำตาลที่ครูบอกตะโนดหรือว่าน้ำตาลแบบมะพร้าวนะคะลงทุนนิดนึงเพื่อสุขภาพที่ดีของเราเพราะมันใส่ไม่เยอะนะคะหลังจากนั้นค่ะปล่อยให้เดือดสักครึ่งชั่วโมงคุณไม่ต้องเปิดไฟแรงเปิดไฟเบาๆให้มันเดือดไปอย่างนั้นละค่ะเป็นการเคี่ยวมะขามมะขามเนี่ยค่ะเมื่อถูกการเคี่ยวอะค่ะมันจะเกิดผงมะขามมันจะเกิดเยื่อฝอยๆอะค่ะเยื่อโอ้ยคุณรู้ไหมอันนั้นอะตัวดีนะยางดีเลยนะนั่นน่ะนะคะเออมันจะทำให้แบบโอ้ยขับถ่ายลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะคุณบางคนบอกว่าตะกอนน่ากลัวตะกอนบางอย่างน่ากลัวตะกอนบางอย่างมีประโยชน์เข้าใจไหมคะมะขามเราไปยีมันในน้ำเนาะมันก็เป็นตะกอนนะคะบางคนอู้จะต้องกรองออกคุณนั่นแหละของดีนะคะต้มให้เดือด ตะกอนมะขามมันจะขึ้นเนาะเยื่อๆมันนะคะ นั่นแหละตัวแซ่บนะคะเสร็จแล้วเวลาคุณใส่น้ำตาลหรือใส่ยาหวานคุณก็ไม่ต้องใส่เยอะใส่แล้วก็ชิมชิมเอาชอบรสหวานประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งใส่ให้มันหวานนะคะเอารสชาติพอดีพอดีหลังจากนั้นเอาชา ชานพเก้าอะค่ะลงไปแช่สามซองสี่ซองเอาที่สบายใจเลยเอาที่ชอบกลิ่นชอบรสชอบอะไรเลยใส่ไปเลยนะคะเพราะว่าแก้วหนึ่งหรือว่าที่เราต้มครั้งหนึ่งมันกินได้เป็นอาทิตย์โอเคไหมประหยัดกินทีละแก้วแบบ ตอนเช้าตื่นมากินเลยก็ได้หรือจะกินตอนไหนก็ได้นะคะสูตรไม่มีอะไรมากลองไปทำดูแช่เอาไว้นะคะปิดไฟแล้วก็เอาชาไปแช่แช่นานแค่ไหนก็เรื่องของคุณห้านาทีสิบนาทียี่สิบนาทีก็เรื่องของคุณนะคะแล้วก็ไปเอาแล้วค่อยเอากากมันทิ้งเอากากชาเอากาก มะขามทิ้งนะคะไม่ต้องไปเสียดายนะคะทิ้งไปเลยเพราะว่าเราต้มเอาความเปรี้ยวต้มเอาน้ำมะขามมันออกแล้วนี่คือประโยชน์สูงสุดสำหรับคนที่อยากดูแลสุขภาพในเรื่องของรูปร่างในเรื่องของลำไส้ในเรื่องของการที่แบบบางทีคนป่วยเป็นโรคคุณคุณไปหาสาเหตุไม่เจอสาเหตุนั้นไม่เจอไม่เจอเพราะอะไรรู้ไหมลำไส้เราอะค่ะมันมีของเสียที่มันไม่ออกหมดอะค่ะมันสะสม